ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่สามของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่สิบเอ็ด ชราวรรควรรณนา เรื่องที่ห้า นครกระดูก พระพุทธภาษิต อัตถีนัง นครังกตัง มังสโลหิตะเลปนัง ยัตถะชราจะมัจจุจะ มาโนมัคโขจะโอหิโต คำแปล นครคือกายนี้ทำด้วยกระดูก มีเนื้อและเลือดเป็นเครื่องฉาบทา เป็นที่ตั้งลงของความแก่ ความตาย ความทะนงตน และการลบหลู่คุณของผู้อื่น อธิบายความ พระอรรถกถาจารย์พรรณนาไว้ว่า เหมือนอย่างว่าเรือนไม้มีไม้เป็นโครงฉันใด สรีระนี้ก็ฉันนั้น มีกระดูกเป็นโครง มีเส้นเอ็นเป็นเครื่องรึงรัด ฉาบด้วยเนื้อและเลือด ห่อหุ้มด้วยหนัง เป็นที่ตั้งลงแห่งชราซึ่งมีความทรุดโทรมเป็นลักษณะ แห่งมัจจุซึ่งมีความตายเป็นลักษณะ แห่งมานะซึ่งมีความเมาเพราะอาศัยความถึงพร้อมด้วยทรวดทรงอันงามเป็นต้นเป็นลักษณะ และแห่งมัคคะ ซึ่งมีการลบหลู่คุณของผู้อื่นเป็นลักษณะ อาพาธอันเป็นไปทางกายและทางจิตย่อมตั้งลงในสรีระนี้ นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะพึงถือเอาได้โดยความเป็นแก่นสาร จะพรรณนาความโดยสังเขปตามแนวของพระอรรถกถาจารย์ เพิ่มเติมอัตโนมัตยาธิบายตามหลักวิชาบ้างเล็กน้อย คัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาหลายแห่ง เรียกกายนี้ว่า กายนคร แปลว่านครคือกาย ผู้ครองนครนี้คือพระเจ้าจิตตราช กล่าวคือ จิตหรือใจ อวัยวะต่างๆ และสรีระยนต์ต่างๆ เป็นพลเมืองของพระเจ้าจิตตราชนั้น กายกับจิตจึงมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด โบราณเรากล่าวว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว คือจิตเป็นผู้ออกคำสั่ง กายเป็นผู้ปฏิบัติตาม ดูเหมือนว่าไม่มีนายและบ่าวคู่ใดที่เป็นห่วงเป็นใยกันเท่ากายกับจิต เราจะเห็นได้ว่าเมื่อใดกายกระวนกระวายเจ็บปวดหรือหิวกระหาย เมื่อนั้นจิตก็พลอยกระวนกระวายด้วย พลอยขาดความสุขไปด้วย และเมื่อนั้นจิตจะคอยเหลียวหาที่พึ่งให้แก่กาย คอยหาทางบำบัดให้แก่กาย ถ้าหาทางบำบัดได้ใจก็สบายแจ่มใส ถ้ายังบำบัดไม่ได้ตราบใด ใจก็ยังกระวนกระวายอยู่ตราบนั้น ท่านจึงกล่าวว่า ใจที่สบายอยู่ในร่างกายที่เป็นสุข The sound mind is in the sound body.
มีแต่พระอรหันต์เท่านั้นที่จิตมีอำนาจเหนือกายโดยเด็ดขาด กล่าวคือแม้กายจะกระวนกระวายอยู่เพราะความเจ็บปวด เพราะความหิวกระหาย แต่ใจของท่านหากระวนกระวายด้วยไม่ พระอรหันต์มีอำนาจจิตสูงมาก สามารถแยกกายและจิตออกจากกันได้ ส่วนปุถุชนคนธรรมดายังไม่มีความสามารถเช่นนั้น เมื่อกายทุกข์ใจจึงทุกข์ด้วย เมื่อกายสุขบางครั้งใจก็พลอยสุขด้วย แต่ไม่แน่เสมอไป เพราะมีบ่อยครั้งที่ร่างกายไม่ได้เป็นอะไร เรียบร้อยดีทุกอย่าง แต่ใจทุกข์ไปต่างๆ สุมเอาทุกข์ไว้เพียบแปร่ในจิตใจ เป็นการแน่นอนอยู่อย่างหนึ่งว่า เมื่อใดใจเป็นทุกข์ เมื่อนั้น ความทุกข์นั้นย่อมแผ่กระจายมาถึงกายด้วย เมื่อใดใจมีความกังวล หวาดกลัว โกรธจัด ริษยามากเป็นต้น เมื่อนั้นย่อมมีผลกระทบกระเทือนถึงกายด้วยทุกครั้งไป ความวิตกกังวลและความเศร้าเสียใจที่เกาะกินใจอยู่นานๆ อาจเป็นเหตุให้เกิดโรคเรื้อรังบางอย่างได้ เช่น คนไข้บางรายมีอาการคล้ายกระเพาะอาหารอักเสบเรื้อรัง หรือมีแผลในกระเพาะอาหาร มีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง แต่เมื่อหมอตรวจดูอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ไม่เห็นความผิดปกติใดๆของกระเพาะอาหารเลย สืบประวัติไปจึงได้รู้ว่าสาเหตุมาจากจิตใจ เช่นมีความผิดหวังในชีวิตครอบครัว ความโกรธ ความเกลียด ความริษยาอย่างรุนแรงเป็นต้น เมื่อเกิดอารมณ์กลัวขึ้นซึ่งเป็นเรื่องทางใจ แต่อาการทางกายก็ปรากฏให้เห็นด้วย เช่น หน้าซีด เหงื่อแตก กระเพาะปัสสาวะบีบรัดตัวอย่างแรง ทำให้อยากปัสสาวะ หรือถึงกับปัสสาวะออกมา ลำไส้มีการเคลื่อนไหวมากจนถ่ายอุจจาระออกมาโดยไม่รู้สึกตัว กระเพาะมีอาการบีบรัดตัวทำให้คลื่นไส้อาเจียนเป็นต้น วงการแพทย์ในเมืองไทยเรากล่าวว่าในจำนวนคนไข้ที่มาหา เพื่อการปรึกษาและรับการรักษาโรค คนที่เป็นโรคทางใจเป็นต้นเหตุนั้น มีถึงหนึ่งในห้า หรือราวร้อยละยี่สิบ หมายเหตุจากเรื่องมารของชีวิตโดยเสนออินทรสุขศรี หน้า สามสิบห้า คลังวิทยาพิมพ์ พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แต่ในสหรัฐอเมริกาคนไข้ที่มีสาเหตุมาจากจิตใจนั้น มีมากกว่าเมืองไทย ดูเหมือนมีถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความอ่อนเพลียบางอย่างที่เรียกว่าอ่อนเพลียและเหี่ยใจนั้น ก็สืบเนื่องมาจากความผิดปกติทางใจ เช่นความผิดหวังในความรักหรือในการงานเป็นต้น รวมความว่ากายกับใจนั้นมีความสัมพันธ์กันใกล้ชิดมาก กระทบกระเทือนถึงกันอยู่เสมอ เมื่อเกิดอาการผิดปกติขึ้นทางใดทางหนึ่ง อีกทางหนึ่งก็จะพลอยผิดปกติไปด้วย เพราะฉะนั้นเพื่อความสุขกายสบายใจจึงควรรักษากายด้วยดี รักษาจิตด้วยดี คุ้มครองกายด้วยดี คุ้มครองจิตด้วยดี จะพรรณนามากไปก็เกินความสรุปว่ากายนี้เป็นเหมือนนครหนึ่ง ซึ่งมีกระดูกเป็นโครง อัฐีนังนครังกตัง มีเลือดและเนื้อเป็นเครื่องฉาบทา มังสโลหิตะเลปนัง เลือดนั้นไหลเวียนอยู่ทั่วร่างกาย อาศัยเส้นโลหิตเป็นทางจร ใหญ่บ้าง เล็กบ้าง ฝอยบ้าง ด้วยเหตุนี้ไม่ว่าจะแทงลงไปตรงใดในกาย จึงมีเลือดออกมาทันที ท่านว่าเลือดหมุนเวียนอยู่ในร่างกายประมาณหกลิตร ก็ไม่ใช่น้อย เลือดมีความสำคัญต่อร่างกายมาก ขาดเลือดหรือเลือดไม่พอคนก็ตาย เมื่อมีบาดแผลขึ้นด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง เช่น ถูกแทงหรือถูกฟัน ถ้าเลือดออกมากให้เข้าไปชดเชยไม่ทัน คนก็ตาย ถ้าการแทงหรือฟันนั้นถูกเส้นเลือดใหญ่ เลือดยิ่งออกมากทำให้ตายเร็วขึ้น เพราะพิษบาดแผลด้วย ท่านว่าคนถูกบาดแผลนี้ กำลังใจสำคัญที่สุด ถ้ากำลังใจเสียก็ตายเร็ว ถ้ากำลังใจดีตายช้าหรืออาจรอดชีวิตได้ ทางแพทย์บอกว่าเลือดมีอยู่สองชนิด คือเลือดดำกับเลือดแดง เลือดดำยังไม่ได้ฟอก เลือดแดงได้ฟอกแล้ว พร้อมที่จะส่งไปเลี้ยงร่างกาย ส่วนเม็ดเลือดก็มีอยู่สองชนิดเหมือนกัน คือเม็ดเลือดแดงและเม็ดเลือดขาว หน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของเม็ดเลือดแดงคือการลำเลียงออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ส่วนเม็ดเลือดขาวจะทำลายเชื้อโรค โดยการกินเชื้อโรคเข้าไปในตัวของมัน แล้วเชื้อโรคจะถูกน้ำย่อยต่างๆในเม็ดเลือดขาวนั้นทำลายเสียสิ้น เลือดเกิดจากอาหารที่บำรุงร่างกายนั่นเอง เลือดเป็นมันสมอง เป็นกล้ามเนื้อ และเป็นกระดูก เพียงแต่ยังเหลวอยู่เท่านั้น อวัยวะทุกส่วนย่อมดูดเอาส่วนที่ต้องการจากเลือด กล่าวได้ว่าเลือดเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งประการหนึ่งในร่างกาย แต่เมื่อออกนอกกายแล้วเลือดมีกลิ่นคาว เหม็นปฏิกูล พึงรังเกียจ เป็นสิ่งปฏิกูลอย่างหนึ่งในอาการ สามสิบสอง เนื้อนั้นคืออวัยวะที่มีอยู่ทั่วไปในกาย อันผิวหนังห่อหุ้มไว้ เนื้อและเลือดคลุกเคล้ากันอยู่ทุกแห่ง ที่ใดมีเนื้อที่นั่นมีเลือด เราจึงมักได้ยินคำพูดไปด้วยกันเสมอว่า เลือดเนื้อ เนื้อห่อหุ้มกระดูกไว้ เมื่อเฉือนเนื้อออกในที่นั้นๆ จึงมองเห็นกระดูกสีขาว กายซึ่งเป็นประมวลแห่งอาการ สามสิบสอง มีเลือด เนื้อ หนัง เอ็นกระดูก เป็นต้นนี้นี่เอง เป็นที่อาศัยอยู่ของความแก่ ความตาย มานะ และมัคคะ มานะนั้นคือความทะนงตน ความเย่อหยิ่ง ยกตนว่าสูงกว่าผู้อื่น มีอาการเหยียดผู้อื่น บางคนได้อาศัยร่างกายนี้เป็นที่เพาะมานะให้เจริญเติบโตขึ้น พึงเห็นสตรีที่สวยงามบางคนเป็นตัวอย่าง เธอหลงในร่างกายอันสมมติว่างามของเธอ แล้วดูหมิ่นเหยียดหยามผู้อื่น และอาศัยกายงามอันก่อให้เกิดความกำหนัดแก่บุรุษเพศนั้น เป็นเครื่องมือยั่วยวนให้คนหลง แล้วประกอบกรรมชั่วต่างๆ ตามความปรารถนาของตน บางคนอาศัยความงามแห่งกายทำลายตบะของผู้มีตบะ ดังมีเรื่องเกี่ยวกับฤาษีและนักพรตจำนวนไม่น้อยในอดีต มักขะนั้นคือการลบหลู่คุณของผู้อื่น อธิบายว่าเขามีคุณก็ไม่ยอมรับว่ามีคุณแก่ตนเป็นต้น ว่าโดยความปฏิกูล กายนี้มีความปฏิกูล โสโครก เป็นที่ไหลออกแห่งอสุจินานาประการ ว่าโดยโทษ กายนี้เป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ และโรคนานาประการสุดจะพรรณนาได้ ว่าโดยคุณ กายนี้มีคุณในฐานะเป็นเครื่องมือรับใช้ ผู้มีใจสูงสะอาดให้ได้ประกอบกรรมดี อันเป็นประโยชน์แก่ตน ครอบครัว สังคม และประเทศชาติ ตลอดถึงโลก เช่นกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นักวิทยาศาสตร์บางท่าน นายแพทย์บางท่าน เป็นต้น โลกียธรรมทั้งมวลย่อมมีทั้งคุณและโทษ บางท่านหลงติดในรูปกายอย่างรุนแรง แต่ต่อมาได้บรรเทาความหลงไหลอันนั้น บรรเทาความเมาเสียได้ เป็นประโยชน์แก่ตนอย่างมาก เช่นพระนางรูปนันทาเถรี มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบ พระนางรูปนันทาเถรี พระนางรูปนันทาเป็นพระกนิษฐภคินีของพระนันทะ ซึ่งพระศาสดาให้สำเร็จพระอรหัตผลด้วยอุบายดังกล่าวมาแล้ว ในยมกวรรควรรณนาเรื่องที่เก้า ตามเรื่องที่ปรากฏในคัมภีร์ว่าพระนางรูปนันทานั้นมีพระรูปกายสวยงามมากจนเป็นที่เลื่องลือว่า ทรงเป็นชนบทกัลยาณีคืองามที่สุดในแคว้น วันหนึ่งพระนางมาปรารภว่า เจ้าพี่ใหญ่ของเรา คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสละสิริราชสมบัติออกผนวดเป็นพระพุทธเจ้าผู้เอกอัครบุคคลในโลก พระราหุลราชโอรสก็ออกผนวดแล้ว เจ้าพี่ของเราคือพระนันทะก็ออกผนวดแล้ว แม้พระมารดาของเราก็ออกผนวดเช่นเดียวกัน พระประยุรญาติจำนวนมากออกผนวดแล้วในศาสนาของพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นพระญาติของเรา ประโยชน์อะไรในการอยู่ครองเรือนของเรา เราเองก็ควรจักบวชเช่นเดียวกัน เมื่อดำริดังนี้แล้วพระนางจึงทรงผนวดในสำนักภิกษุณี พระนางทรงผนวดเพราะความเสน่หาในพระญาติหาใช่เพราะศรัทธาไม่ แม้บวชแล้วก็ไม่ประสงค์เข้าเฝ้าพระศาสดาเพราะเกรงว่าจะได้ฟังพระดำรัสพรรณนา ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตาของรูป ทั้งนี้เพราะพระนางยึดมั่นอยู่ว่าพระรูปของพระนางนั้นสวยงามน่ารักน่าพอใจ ส่วนชาวนครสาวัตถีที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จะประชุมกันฟังธรรมทุกเวลาเย็น แม้ภิกษุสงฆ์ก็เหมือนกัน ย่อมไปเฝ้าพระศาสดาเพื่อฟังธรรมทุกเวลาเย็น ทั้งชาวนครและภิกษุณีสงฆ์ เมื่อฟังธรรมของพระศาสดาแล้วก็อดสรรเสริญพระธรรมเทศนาไม่ได้ ข้อความสรรเสริญพระธรรมเทศนานั้น พระนางรูปนันทาได้ทรงสดับเนืองนิดเสมอมา พระนางทรงดำริว่า คนทั้งหลายชมเชยพรรณนาคุณแห่งเจ้าพี่ของเรานักหนา หากเราจะไปฟังธรรมบ้าง แม้พระองค์จะทรงตำหนิเรื่องรูปของเรา ก็จะทรงตำหนิสักเท่าใดเทียว ถ้ากระไรเราแอบไปกับภิกษุณีทั้งหลาย มิให้เจ้าพี่เห็นเรา ฟังธรรมเสร็จแล้วกลับมา เมื่อตกลงพระทัยดังนี้แล้วจึงตรัสบอกเพื่อนภิกษุณีด้วยกันว่าวันนี้จะไปฟังธรรมด้วย ภิกษุณีทั้งหลายทราบแล้วคิดว่า ไม่เคยมีเลยที่พระนางรูปนันทาจะแสดงความประสงค์ไปฟังธรรมของพระศาสดา วันนี้ประหลาดจริงหนอ เป็นลาภของพระนางแล้วที่ได้เข้าเฝ้าพระศาสดา อันหนึ่ง เพราะปรารภพระนางรูปนันทานี้ พระศาสดาคงจักแสดงธรรมเทศนาอันวิจิตร ดังนี้แล้วพาพระนางไป ตั้งแต่เวลาที่ออกจากที่พำนัก พระนางรูปนันทาทรงตั้งพระทัยว่าจะไม่ให้พระศาสดาเห็นตน จะหลบซ่อนอยู่ในตอนหลังๆ วันนั้นพระศาสดาทรงดำริว่า วันนี้รูปนันทามาฟังธรรม ธรรมเทศนาอย่างไรหนอจึงจะเหมาะแก่เธอ ทรงเห็นว่า รูปนันทาเป็นผู้หนักในรูป มีความพอใจในรูป มีเยื่อใยในอัตภาพอย่างรุนแรง การบรรเทาความเมาในรูปนั้นแลเหมาะแก่เธอ เหมือนการบ่งน้ำด้วยน้ำ ท่านกล่าวว่าบุคคลในโลกที่ได้เห็นพระตถาคตแล้วไม่เลื่อมใสมีอยู่น้อย เพราะพระองค์ทรงมีพระคุณสมบัติครบถ้วน ที่ให้บุคคลเลื่อมใสรักและพอใจ หนึ่ง บุคคลบางพวกเป็นรูปัปปมาณิกา มีรูปเป็นประมาณ คือพอใจในรูปที่สวยงาม เลื่อมใสเยื่อใยในบุคคลที่มีรูปงาม บุคคลจำพวกนี้เมื่อได้เห็นพระสรีระของพระตถาคตอันงามพร้อม มีพระลักษณะพิเศษ มีพระชวีดุจทองคำ ย่อมเลื่อมใส สอง บุคคลบางพวกเป็นโคสัปปมาณิกา มีเสียงเป็นประมาณ คือชอบคนเสียงไพเราะ บุคคลจำพวกนี้เมื่อได้ฟังพระสุรเสียงของพระศาสดาแล้วย่อมเลื่อมใส สาม บุคคลบางพวกเป็นลูคัปปมาณิกา มีความปอนเป็นประมาณ คือเลื่อมใสในบุคคล หรือภิกษุที่ประพฤติปอนไม่ฉูดฉาดบาดตา บุคคลจำพวกนี้เห็นบริขารมีจีวรเป็นต้น อันมีลักษณะเรียบพื้นปราศจากความกาววาวของพระศาสดาแล้วย่อมเลื่อมใส สี่ บุคคลบางพวกเป็นธรรมัปปมาณิกา มีธรรมเป็นประมาณ คือเลื่อมใสในบุคคลผู้มีศีลมีธรรม บุคคลจำพวกนี้ได้เห็นศีลสมาธิและปัญญาของพระศาสดาอันไม่มีใครเสมอเหมือนแล้วย่อมเลื่อมใส พระศาสดาได้ทรงมองเห็นอุปนิสัยของพระนางรูปนันทาว่าเป็นรูปัปปมาณิกา ควรจะแสดงธรรมเกี่ยวกับรูปแบบเอาหนามมาบ่งหนาม หรือหนามยอกเอาหนามบ่ง จึงทรงเนรมิตรูปหญิงอันสวยงามมากรูปหนึ่งขึ้นในธรรมสภา อายุประมาณสิบหกปี ให้นุ่งผ้าแดงและประดับด้วยเครื่องอาภรณ์ทุกอย่าง ถือพัด ยืนถวายงานพัดอยู่ใกล้พระองค์ ทรงให้พระนางรูปนันทาเห็นเพียงผู้เดียวเท่านั้น พระนางรูปนันทาเข้าสู่ธรรมสภาพร้อมด้วยภิกษุณีทั้งหลาย ทรงอยู่เบื้องหลังภิกษุณีทั้งหลาย ถวายบังคมพระศาสดาด้วยเบญจางคประดิษฐ์ ทรงแลดูพระทศพลตั้งแต่พระบาท ทรงเห็นพระสรีระอันวิจิตรด้วยพระลักษณะ รุ่งเรืองด้วยอนุพยัญชนะอันพระรัศมีวาหนึ่งห้อมล้อมอยู่ ทรงเห็นพระพักตร์พระศาสดาอันมีสิริแจ่มใสดุจจันทร์เพ็ญ และได้ทรงเห็นรูปหญิงหนึ่ง ยืนถวายงานพัดอยู่ที่ใกล้พระศาสดา พระนางทรงแลดูรูปหญิงนั้นแล้วแลดูอัตภาพของตน ทรงรู้สึกพระองค์เหมือนนางกา ซึ่งอยู่ใกล้นางพญาหงส์ จำเดิมแต่ได้เห็นรูปของหญิงเนรมิตนั้นแล้ว พระทัยของพระนางถูกความงามแห่งสรีระนั้นดึงดูดไปแล้วหมดสิ้น พระนางทรงรำพึงว่า หญิงนี้มีผมงาม หน้าผากของเธอก็งาม เป็นต้น พระนางได้มีจิตเสน่หาในรูปนั้นอย่างรุนแรง พระศาสดาทรงทราบว่าพระนางรูปนันทามีความพอพระทัยในรูปนั้นอย่างลึกซึ้ง อันความงามแห่งรูปนั้นครอบงำแล้ว มีพระประสงค์จะให้พระนางเห็นความแปรปรวนแห่งรูป จึงทรงบันดาลให้รูปนั้นแปรจากอายุสิบหกปี ย่างเข้าวัยที่ยี่สิบ พระนางรูปนันทาทอดพระเนตรแล้วมีจิตเบื่อหน่ายหน่อยหนึ่งว่า รูปนี้แปรไปแล้วไม่เหมือนรูปก่อนเลย พระศาสดาทรงทราบวาระจิตของพระนางรูปนันทาแล้วจึงทรงบันดาลให้รูปหญิงนั้นแปรเปลี่ยนเป็นหญิงคลอดบุตรครั้งเดียว หญิงวัยกลางคน หญิงแก่ หญิงแก่คร่ำคร่าเพราะชรา แม้พระนางรูปนันทาก็เบื่อหน่ายโดยลำดับ ระยะต่อไปพระนางได้เห็นหญิงนั้น แปรรูปเป็นคนแก่มาก ฟันหัก ผมงอก หลังโกง ซี่โครงเหมือนกลอนเรือน มีไม้เท้ายันข้างหน้า งกงันอยู่ พระนางทรงเบื่อหน่ายเหลือเกิน พระศาสดาทรงบันดาลให้หญิงนั้นอยู่ในสภาพคนเจ็บ นางทิ้งไม้เท้าและพัดใบตาล ร้องเสียงขม ล้มลงที่พื้น จมลงในกองอุจจาระปัสสาวะของตน กลิ้งเกลือกไปมา พระนางรูปนันทาเห็นแล้วความเบื่อหน่ายเพิ่มพูนขึ้นโดยลำดับ พระศาสดาทรงบันดาลให้พระนางเห็นหญิงนั้นตาย ศพพองขึ้น หนอนและหมู่หนอนไหลออกจากปากแผลคือทวารทั้งเก้า ฝูงสัตว์มีกาเป็นต้น สุมแย่งกันกิน พระนางรูปนันทาทรงสลดสังเวชพระทัยว่า หญิงนี้แก่ เจ็บ และตายในที่นี้เอง ความแก่ ความเจ็บ และความตายจักมาถึงอัตภาพของเราอย่างนั้นเหมือนกันเป็นแน่แท้ ลำดับนั้นพระนางได้ทรงเห็นความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา ของอัตภาพทั้งปวง ภพทั้งสามปรากฏแก่พระนางประดุจกองเพลิงใหญ่เผาลนอยู่ ทรงเห็นสรีระประดุจซากศพที่เขาผูกไว้ที่พระศอ จิตมุ่งดิ่งต่อกรรมฐาน พระศาสดาทรงทราบวาระจิตของพระนางแล้วทรงใคร่ครวญว่า อาจหรือไม่หนอที่พระนางจักทำที่พึ่งแก่ตนด้วยตนเอง โดยยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาแล้วบรรลุมรรคผล ทรงทราบว่าพระนางไม่อาจทำได้ พระองค์ยังจำเป็นต้องช่วยต่อไป จึงแสดงพระธรรมเทศนาอันเหมาะแก่พระนางในขณะนั้นว่า ดูก่อนนันทา เธอจงดูกายนี้อันมีกระดูกเป็นโครง อาดูรไม่สะอาด เปื่อยเน่า มีอสุจิไหลเข้าไหลออกอยู่เสมอ แต่เป็นที่ปรารถนานักของคนเขลา ดูก่อนนันทา สรีระของเธอนี้ฉันใด สรีระของหญิงนั้นก็ฉันนั้น สรีระของหญิงนั้นฉันใด สรีระของเธอนี้ก็ฉันนั้น เธอจงเห็นธาตุทั้งหลายเป็นของว่างเปล่า อย่ากลับมาสู่โลกนี้อีก เมื่อเธอคลายความพอใจในภพได้แล้ว จักเป็นผู้สงบเที่ยวไปในโลก พระนางส่งกระแสจิตไปตามพระธรรมเทศนาได้บรรลุโสดาปัตติผลแล้ว พระศาสดามีพระประสงค์จะอบรมวิปัสสนาเพื่อมรรคผลทั้งสามที่เหลือแก่พระนาง จึงตรัสสุญญตกรรมฐานมีในว่า นันทา เธออย่าเข้าใจว่า สาระในสรีระนี้มีอยู่ เพราะในสรีระนี้ไม่มีสาระใดๆเลย สรีระนี้เป็นเพียงนครกระดูกเท่านั้น ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาว่า นครคือกายนี้ทำด้วยกระดูก มีเนื้อและเลือดเป็นเครื่องฉาบทา เป็นที่ตั้งลงของความแก่ ความตาย ความทะนงตน และการลบหลู่คุณของผู้อื่น มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น จบพระธรรมเทศนาพระนางรูปนันทาเทวีได้บรรลุพระอรหัตผล กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง และสวัสดีค่ะ